สวัสดีวันอากาศหนาวๆนะคะ ฝนกำลังรินกำลังปล่อยค่ะ บ้านกุดฟองแดง บ้านแม่เกดฝนกำลังตกค่ะ ทางอื่นตกบ่คะ วันนี้ยี่สิบเท่าไหร่ วันศุกร์ที่ยี่สิบหกมกรานะจ๊ะ หกเจ็ด มื้อเช้านี้แม่เกดมีเรื่องรู้สึกผิดมากกับลูกชายคนโตค่ะ ไอ้โตเต ลูกชายเคยบอกว่า แม่รองเท้านักเรียนหนูขาด บ่ขาดนิ้วโป้งก็ขาดนิ้วก้อย ประมาณนี้แหละค่ะ เพิ่นบอก แม่ก็เห็นว่า มันสิปิดเทอมแล้วเนาะ อีกประมาณเดือนกว่า สิเข้าเดือนกุมภาแล้ว ประมาณมีนาก็ปิดเทอม แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวถ้าม ถ้า ปหกก่อนจั่งซื้อใหม่ จั่งบ่ได้ซื้อดุ อันนี้เพิ่นก็ ปห้าแล้วเนาะค่ะ เออ ก็ใส่ไปก่อน เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าหยังให้ฟังเนาะ บัดมื้อเช้านี้ออกมาพร้อมกันค่ะ โอ๊ย เห็นรองเท้าลูกชายแล้ว แม่รู้สึกแย่มากเลยค่ะ รองเท้าขาดอีหลี บ่ต้องท่าปิดเทอมเปิดเทอมหรอกค่ะ เดี๋ยวแม่ก็สิซื้อให้แล้วล่ะค่ะ บ่ได้ทุนนำหมู่ ก็ทุนอีแม่นี่ล่ะค่ะ สิซื้อให้ลูกเอง ไปเบิ่งรองเท้าเพิ่นเด้อค่ะ โอ๊ย รองเท้าลูกชาย อื้อหือ ลูกจ๋า ทั้งใส่ทำงาน ทั้งใส่ไปโรงเรียน น่าสงสารจังเลยพี่โตหันมาหน่อย นี่ไม่ใช่คอนเทนต์ ไม่ดราม่า แต่มันคือความจริงนะคะ ทุนการศึกษาก็บ่ได้นำหมู่เนาะ อันนี้อีน้อง ไป โอ้ยเนาะ ไปลูกไป ใส่ไปอัดเฟืองกับคู่นี่เนาะ แต่ละตนแท้ไปลูก